วันนี้เป็นเรื่องราวของเหล่าไดโนเสาร์ที่ถูกลาวาพัดไป แล้วเจ้าไซเรนเฮดหัวลาวาก็จับโมโกโกะของเราไปด้วย และแล้วเจ้าไซเรนเฮดหัวลาวาก็พาโมโกโกะไปสู่ยอดเขา ทำยังไงดี แล้วลาวโกโกวาก็ออกตามช่วยเหลือโมโกโกะนะ ดูเหมือนจะไปได้สวยเลย แต่ว่าเจ้าไซเรนเฮดหัวลาวาเนี่ยก็ดูท่าจะเก่งน่าดูเลยนะ ไม่รู้ว่าคุณฮักเราอ่ะจะสู้ได้หรือเปล่า ดูสิแขนแดงเลย มาเอาใจช่วยไปพร้อมกันดีกว่าทุกคน
นาชามาแล้วค่ะ
ก่อนรับชมคลิป ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ว้าว พวกเราดูเจ้าลาบูบูชาวสวนนั่นสิ ตั้งใจทำสวนน่าดูเลย มันต้องให้รางวัลคนขยันหน่อยแล้วมั้งเนี่ยฮะ เมื่อทำสวนเสร็จ เด็กๆก็รู้สึกเหนื่อย ก็เลยขอกลับบ้านก่อนนะ เด็กๆก็ซนมากๆเลย เมื่อเข้าในบ้านคุณแม่โมโกโกะก็ทำอาหารรอให้เด็กๆทานนะ ดูสิ คุณแม่ทำอาหารน่ะ น่าทานมากๆเลยทุกคน ต้องอร่อยแน่ๆเลยโมโกโกะ แต่แล้วก็มีภูเขาไฟอันใหญ่ได้ระเบิดอยู่ใกล้ๆบ้านของลาบูบูนะ ทำให้สัตว์ทั้งหลายอ่ะแตกตื่นและตกใจกันใหญ่เลย และก็มีลาวาต่างๆไหลเข้ามาในฟาร์มของลาบูบูชาวสวนและโมโกโกะนะ ไม่ว่าจะเป็นป่าลึกเข้าไป ที่มีไดโนเสาร์คอยาวอยู่ ก็ยังถูกลาวาอันเนี้ยไหลผ่านป่าดงดิบแห่งนี้ซะด้วย หรือแม้แต่ในป่าลึกที่ห่างไกล ยังมีทีเล็กยังโดนลาวาพัดผ่านไปเลย แต่แล้วเจ้าไซเรนเฮดหัวลาวาก็กระโดดมาที่บ้านที่โมโกโกะอาศัยอยู่ เจ้าเนี่ยมันมาที่บ้านหลังนี้ทำไมกัน อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า นี่มันมืออะไรกันล่ะเนี่ย ดูเหมือนว่าเจ้าไซเรนเฮดหัวลาวากำลังลักพาตัวโมโกโกะแฟนของลาบูบูชาวสวนไป แย่แล้วล่ะโมโกโกะร้องขอความช่วยเหลือใหญ่เลยทุกคน นี่มันพาโมโกโกะมุ่งหน้าสู่ยอดเขาภูเขาไฟลาวาเหรอเนี่ย ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว หุ่นยนต์โกโกวารีบหยิบปืนไปช่วยโมโกโกะกันดีกว่า หุ่นยนต์โกโกวาก็มุ่งหน้าเข้าไปสู่ monster ตัวแรกที่จะต้องต่อสู้นะ เจ้าเนี่ยดูท่าจะแข็งแรงน่าดูเลยดูฟันมันสิแหลมมากเลย หุ่นยนต์โกโกวาจะต่อสู้กับเจ้า monster ตัวนี้สำเร็จหรือเปล่าเรามาเอาช่วยกันนะทุกคน สุดยอดหุ่นยนต์โกโกวาเราชนะแล้ว หุ่นยนต์โกโกวาก็มุ่งหน้าไปสู่สัตว์ประหลาดตัวต่อไปได้แก่ยักษ์เขียวหัวไซเรนเฮดนั่นเอง สู้เขานะหุ่นยนต์โกโกวา ดูท่าคู่นี้จะสูสีน่าดูเลยนะทุกคน
เอาท่าไม้ตายฉันไปกินซะ
แย่แล้วทุกคน ยนต์โกโกวาพ่ายแพ้มันซะแล้วอ่ะเจ้าฮักหัวไซเรนเฮดเนี่ยมันเก่งน่าดูเลยนะเนี่ย
กระจอกจริงๆเลยหุ่นยนต์โกโกวา ฮ่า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 
ลาบูบู รีบเข้าเครื่องแปลงร่างและเราออกไปช่วยเหลือโมโกโกะกันดีกว่า ได้เวลาแปลงร่างลาบูบูชาวสวนแล้ว เตรียมพบกับโฉมใหม่ของลาบูบูชาวสวนสุดยอดนี่มันลาบูบูอัศวินขี่เจ้าไดโนเสาร์นี่นะ ลาบูบูเดินทางมาถึงแล้วแกเสร็จแน่เจ้าสัตว์ประหลาด
อ้า มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย อ้า
สุดยอดไปเลยลาบูบูตัดมันขาดครึ่งเลยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละลุย
โอ้
เรียบร้อย ลาบูอัศวินจัดการเจ้าฮักหัวไซเรนเฮดได้แล้ว
บังอาจทำลูกน้องข้าหรือไงไงไง
ต่อไปก็มาลุยกับเจ้าไซเรนเฮดหัวลาวาตัวร้ายที่จับโมโกโกะไปนะ ลาบูบูของเราจะสามารถต่อสู้กับ ไซเรนเฮดหัวลาวาได้หรือไม่
เจอพลังข้าหน่อยเป็นไง ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยไม่นะขนาดลาบูบูอัศวินน่ะยังไม่สามารถสู้กับไซเรนเฮดหัวลาวาได้เลยเหมือนลาบูบูกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมาจากนอกโลกนะ นี่มันลูกบอลวิเศษที่อาศัยอยู่ที่ห่างไกลจากไปจากนอกโลกนะกำลังมุ่งตรงมาช่วยพวกเราแล้ว ลูกบอลวิเศษจะเปิดมาเป็นอะไรอ่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่า โอ้โห ลูกบอลวิเศษลูกเนี้ยเปิดมาได้ฮักตัวเขียวเนี่ย คุณฮักสู้มันเลย
คิดว่าข้าจะกลัวฮักตัวเขียวกระจอกกระจอกหรือไง เข้ามาเลย เจอไฟข้าหน่อยเป็นไง
ดูเหมือนว่าปล่อยไฟไฟใส่แขนคุณฮักเรานะดูสิแขนคุณฮักเราแดงเลยอะ ดูท่าคุณฮักจะโกรธหน้าดูนะเนี่ย โอ้โหนี่แบกรถถังมาเลยอ่ะเนี่ย
เข้า มาเลยฮ่าฮ่าฮ่า เออ
เอารถถังไปกิน
เออ
ดูท่าเหมือนเราจะชนะมันแล้วนะเนี่ย
เออ
แต่ทำไมมันลุกขึ้นมาใหม่ได้ล่ะ
คิดว่าข้าจะแพ้ ง่ายๆหรือไง
และแล้วคุณฮักกับไซเรนเฮดหัวลาวาก็ต่อสู้กันเป็นเวลานานแสนนาน จนสุดท้ายดูเหมือนว่า เจ้าไซเรนเฮดหัวลาวาจะพ่นไฟลูกใหญ่ใส่คุณฮักอย่างแรงเลย ดูสิทุกคนคุณฮักเราตัวแดงเลย และคุณฮักก็เหมือนจะพ่ายแพ้มันซะแล้วนะเนี่ย
กระจอ ก
มาเอาใจช่วยคุณฮักกันดีกว่าคุณฮักลุกขึ้นมาคุณฮักลุกขึ้นมานะอย่างนั้นแหละ เบ่งพลังท่าไม้ตายแล้วก็
เออ
ซัดมันเล
เออ
ย
อ้า
สุดยอดไปเลยคุณฮักดูดิคุณฮักยังอาละวาดไม่หยุดเลยอะทุกคนดูถ้าจะโกรธหน้าดูเนี่ยทำคุณยักษ์เราตัวแดงขนาดนี้ได้ยังไง โอ้โหโกรธใจเลยเนี่ย ออกแนวทำลายล้างภูเขาซะแล้วคุณฮักตัวเขียวและแล้วเราก็ได้โมโกโกะกลับคืนมา และบูบูชาวสวนและโมโกโกะก็อยู่ด้วยกันที่ฟาร์มแห่งนี้อย่างมีความสุข ดูเด็กๆพวกนี้สิดีใจกันใหญ่เลยใช่ไหมล่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไป บ๊ายบาย